ภิกขุทั้งหลายความเป็นอยู่เพราะการแสวงหาก้อนข้าวนี้ เป็นกรรมที่ลามกของบุคคลผู้เป็นอยู่ทั้งหลาย บุคคลผู้ด่าย่อมด่าว่า ท่านผู้นี้มีบาตรในมือย่อมเที่ยวแสวงหาก้อนข้าวในโลก อันนี้ก็เป็นสำนวนของ เอ่อฉบับ นี้นะ อีกฉบับหนึ่งก็จะ ใช้อีกสำนวนหนึ่งซึ่ง เคย ให้พวกเราได้ยินได้ฟังอยู่ว่า เขาก็จะแปลว่า คำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่า แกที่แกเที่ยวถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ นะ ก็ จะตรัสต่อว่า ส่วนภิกขุในธรรมวินัยเนี่ยเข้าถึงอาชีพนี้ เพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ ก็จะบอกว่า อาชีพที่ต่ำที่สุดในโลกนี้คืออาชีพขอทาน คำสาปแช่งที่แย่ที่สุดในโลกนี้ก็คือคำสาปแช่งว่า แกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ นี่การแปลอีกสำนวนหนึ่ง นะ แต่นี้ถ้าโยมอ่านอันนี้โยมก็จะรู้สึกแปลกๆนิดหนึ่ง นะ ถ้าเราคุ้นเคยอยู่กับอีกสำนวนหนึ่ง ความเป็นอยู่เพราะการแสวงหาก้อนข้าวนี้ เป็นกรรมที่ชั่วหรือคำว่ากรรมที่ลามกลามกแปลว่าชั่ว เป็นกรรมที่ชั่วของบุคคลผู้เป็นอยู่ทั้งหลาย ก็คือคนที่เป็นอยู่เนี่ย ถ้า เที่ยวแสวงหาก้อนข้าวเนี่ยชื่อว่าไม่ดี ก็เหมือนกับขอทาน บุคคลด่าคนที่ชอบด่าเนี่ยก็จะด่าว่า ท่านถือ บาตรในมืออันนี้ก็แปลว่าบาตร แต่อีกสำนวนหนึ่งก็บอกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถอะ เพราะบาตรเนี่ยทำด้วยดินเผา กับเหล็ก ดินเผาก็คือกระเบื้อง นะ เพราะบาทพอแปลว่าบาทปุ๊บเราจะรู้สึกว่า เออมันเป็นเป็นบริขารที่ ของ บุคคลผู้เลิศ นะ อ่า ก็ไม่ควรที่จะ ถูกนำมา แปลแล้วก็ ด่าว่านะ ก็จะเปลี่ยนสำนวนเป็นกระเบื้อง นะ ถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถอะดังนี้ เที่ยวขอก้อนข้าว อันนี้ก็เห็นมุมของคนที่ พยายาม พลิกสำนวนใหม่ทีให้รู้สึกว่าดีนิดนึง นะ ภิกขุทั้งหลายก็โกลบุตรทั้งหลาย เป็นผู้เป็นไปในอำนาจ แห่งเหตุอาศัยอำนาจแห่งเหตุ ไม่ได้ถูกพระราชาทรงให้นำไปจองจำไว้เลย ไม่ได้ถูกพวกโจรนำไปกักขังไว้ ไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้ตกอยู่ในภัย เป็น ผู้มีความเป็นอยู่เป็นปกติ ย่อมเข้าถึงความเป็นอยู่ด้วยการแสวงหาก้อนข้าวนั้น ด้วยคิดว่า แม้พวกเราแลเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะครอบงำแล้ว ถูกทุกข์ติดตามแล้วถูกทุกข์ครอบงำแล้ว แม้ไฉนการทำซึ่งที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ชัดแก่เราได้ ดังนั้นคนที่ ยอม ตัวเองมาเข้าถึงอาชีพเนี้ย ก็คือ ถือกระเบื้องในมือ เที่ยวขอก้อนข้าว นะ เป็นผู้ที่ เอ่อเห็นแล้วว่า ตัวเขาเนี่ยกำลังถูก ชาติชรามรณะโสกปริเทวะเนี่ย ครอบงำหรือเบียดเบียนเอาละ กำลังถูก สิ่งที่เป็นทุกข์อันเนี้ยติดตามอยู่ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์เนี่ย จะพึงปรากฏ ชัดแก่เขาได้ นี่คือเหตุผลของการที่ เข้ามาสู่ อาชีพนี้ ก็กุลบุตรผู้บวชแล้วอย่างนี้ เป็นผู้มีอภิชฌามากนะถ้าเป็นผู้มีอภิชฌามากมีความกำหนัดอันแรงกล้าในกามทั้งหลายมีจิตพยาบาทมีความดำริแห่งใจในทางชั่วร้ายมีสติหลงลืม ไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิดไม่สำรวมอินทรีย์ เรากล่าวบุคคลนี้ว่ามีอุปมาเหมือน ดุ้นฟืน ในที่เผาผี หรือสำนวนหนึ่งว่าดุ้นฟืนจากเชิงตะกอนที่เผาศพ ที่ไฟติดทั่วแล้วทั้งสองข้าง ตรงกลางเปื้อนคูถหรือเปื้อนอุจจาระ นะ ท่อนไม้เนี่ย ที่ถูกเผาเนี่ย สอง ข้างก็มีไฟติดอยู่ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระ จะใช้ประโยชน์เป็นฟืนในบ้าน ในป่า ก็ไม่สำเร็จ โยมเห็นท่อนฟืนอันหนึ่งมีไฟติดอยู่สองข้าง จะไปจับตรงกลางเอาไปใช้ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระอีก นะ ก็เลยใช้ไม่ได้ นะ จะเอาไปใช้ก็ใช้ไม่ได้ สรุปแล้วท่อนฟืนท่อนนั้นก็ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย บุคคลนี้เสื่อมแล้วจากโภคะแห่งคฤหัสถ์ และยังไม่ถึงผลแห่งความเป็นสมณะให้บริบูรณ์ได้ คือเสื่อมทั้งประโยชน์ของคฤหัสถ์และประโยชน์ ของสมณะที่จะพึงได้ เพราะว่าบวชมาแล้วไม่ได้ ผลแห่งการภาวนานะ ไม่ได้ ดำรงตนใน ลักษณะของความเป็นสมณะ อย่างนี้ พระองค์บอกว่าบุคคลผู้มีส่วนชั่วเสื่อมแล้วจากโภคะแห่งคฤหัสถ์ย่อมขจัดผลแห่งความเป็นสมณะ ให้กระจัดกระจายไปเหมือน ดุ้นฟืน ในที่เผาผีฉิบหายไป ก้อนเหล็กอันร้อนเปรียบด้วยเปลวไฟอันบุคคลบริโภคแล้วยังจะดีกว่า บุคคลผู้ทุศีลไม่สำรวมพึงบริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นจะดีอะไร นะ ผมก็เปรียบ ด้วยการ กินก้อนเหล็กยังดีกว่า นะ บริโภคก้อนข้าวของ ชาวเมือง นะ ภิกขุทั้งหลายถ้าแม้ภิกขุ จับที่ชายสังคติแล้ว พึงเป็นผู้ติดตามไปข้างหลังข้างหลัง เดินไปตามรอยเท้าของเราอยู่ไซ แต่ภิกขุนั้นเป็นผู้มีอภิชฌาเป็นปกติ มีความกำหนัดแรงกล้าในกามทั้งหลายมีจิตพยาบาทมีความดำริแห่งใจ เป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืม ไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่ตั้งมั่นมีจิตหมุนไปผิด ไม่สำรวมอินทรีย์ โดยที่แท้ ภิกขุนั้นอยู่ห่างไกลเราทีเดียว และเราก็อยู่ห่างไกลภิกขุเช่นนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะภิกขุนั้น ย่อมไม่เห็นธรรมะ เมื่อไม่เห็นธรรมะย่อมชื่อว่าไม่เห็นเรา เห็นไหม ขนาดเดินจับ ชายจีวรชายสังกติของพระองค์เนี่ยแล้วก็เดินตามพระองค์เนี่ยตามรอยเท้าพระองค์ไปข้างหลัง แต่ถ้ายังมีจิตมีพยาบาทมี อกุศลทั้งหลายอยู่เนี่ยตามที่พระองค์ได้แจกแจงมาเนี่ย พระองค์ก็ชื่อว่ายังอยู่ไกลจากพระองค์ ภิกขุทั้งหลายถ้าแม้ภิกขุนั้นพึงอยู่ในที่ประมาณ ร้อยโยชน์ ห่างพระองค์ไปร้อยโยชน์ แต่ภิกขุนั้นเป็นผู้ไม่มีอภิชฌาไม่มีความกำหนัดอันแรงกล้าในกามทั้งหลาย ไม่มีจิตพยาบาทไม่มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติตั้งมั่นรู้สึกตัวคือมีสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่นด้วยดีมีจิตมีอารมณ์อันเดียวสำรวมอินทรีย์โดยที่แท้ภิกขุนั้นชื่อว่าอยู่ใกล้ชิดเราทีเดียว และเราก็อยู่ใกล้ชิดภิกขุนั้นข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะภิกขุนั้นย่อมเห็นธรรมะเมื่อเห็นธรรมะ ชื่อว่าเห็นเรา การเห็นธรรมะคือเห็นอะไร พระองค์บอกว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทนะ แล้วก็ผู้ใดเห็นธรรมก็ชื่อว่าผู้นั้นเห็นเรา เห็นตถาคต นั้นตัวธรรมะพระองค์ก็ชี้ไปที่ปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง ตัวปฏิจจสมุปบาท ก็คืออริยสัจสี่ ในข้อที่สองกับข้อที่สาม เหตุเกิดของความตายและเหตุดับของความตายนะ ดังนั้นใครเห็นตรงนี้ก็ชื่อว่า เห็นธรรมะ ถ้าเห็นธรรมะตรงนี้ก็ชื่อว่าเห็นพระองค์ นะ แสดงว่าพวกเรา ก็เริ่มเห็นพระองค์ลำไรลำไรแล้วนะอ่า นะ เข้าใจความเป็นตถาคตละ นะ บุคคลผู้มักมากมีความคับแค้นยังเป็นไปตามตัณหาดับความเร่าร้อนไม่ได้ แม้หากว่าพึงเป็นผู้ติดตาม อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้หาความหวั่นไหวไม่ได้ผู้ดับความเร่าร้อนได้แล้วไซ บุคคลนั้นผู้กำหนัดยินดีชื่อว่าพึงเห็นสัมมาสัมพุทธะ ผู้ปราศจากความกำหนัดยินดีเพียงในที่ไกลเท่านั้น ส่วนผู้ใด เป็นบัณฑิตรู้ธรรมะ ด้วยปัญญาเป็นเครื่องรู้ธรรมอันยิ่ง เป็นผู้หาความหวั่นไหวมิได้สงบระงับ เปรียบเหมือนห้วงน้ำที่ไม่มีลมฉะนั้น บุคคลนั้นผู้หาความหวั่นไหวมิได้ ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้ว ผู้ไม่กำหนัดยินดี ชื่อว่า พึงเห็น อรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้หาความหวั่นไหวมิได้ ทั้งดับความเร่าร้อนได้แล้วปราศจากความกำหนัดยินดี ในที่ใกล้แท้ ดังนั้นความไกลหรือใกล้ขึ้นอยู่กับเรา มีธรรมะ เสพธรรมะของพระองค์หรือไม่แล้วก็ได้ผลแห่งการประพฤติปฏิบัติภาวนาหรือไม่
ตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ